แต่สองตัวสองตัว
มื้อนี้พามาเบิ่งทุเรียนนะครับ เบิ่งระบบยอด
อุ้ยแตกแตกตึงแล้วแตกตึงแล้วสวย
ใบ น้องเขาแตกดีปานหยังครับ
ตรงนี้
เป็นทุเรียนมูซังคิงนะครับ ลงประมาณหนึ่งเดือน
เข้ากันแตก
ต้นนี้น่าสิเกิดเชื้อราหรือเกิดอิหยังสักอย่าง แต่น้องเขาก็แตกยอดใหม่ครับ เกือบบ่รอดต้นนี้ รักษาโดนเติบคือกันครับ เกือบบ่รอดต้นนี้ ต้นนี้ก็เริ่มมียอด เริ่มมียอดใหม่แทงออกมาแล้วครับ ใบใหม่ แตกยอดดีครับแต่ละต้น
เจ๊ป้าดีเขาเหรอ
อืม ส่วนต้นนี้ยอดเดินดีขนาดครับ เป็นทุเรียนมูซังคิงนะครับ
เราไปดีขึ้นดีก่อนแล้ว
ต้นนี้ลงได้ประมาณสามสัปดาห์
วันนี้
ผมก็ปลูกไว้ประมาณแปดต้นนะครับ ต้นเสียบยอด นี่เป็นอีกต้นหนึ่งครับ
อยู่ข้างแสงอยู่ดิ
ต้นนี้น่าสิโดนเพลี้ยหรืออิหยังสักอย่างเด้อครับ พามาชมต้นทุเรียนงามงามครับ นี่ครับ ใบใหม่ยอดใหม่ของน้องเขา แต่ละต้นก็ถือว่าแข็งแรงสมบูรณ์ดีครับ